โอ้ ธรรมชาติสวยงามท่านผู้ชม น้องนาบ่เคยเห็นจักเทื่อหม่องนี้ ระหว่างการเดินทางน้องนามาเจอทางตัน หรือว่าเจอขัวอู่แบบนี้ก็พอดีได้เจอน้ำตกแบบจังซี่ท่านผู้ชม บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะมุมนี้ คันสิเว้าแหละ มาแบบหลงป่าก็ว่าได้ท่านผู้ชม น้องนาขี่มาแบบบ่ได้มีเป้าหมายว่าสิมา สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ พบกับช่องน้องนาพาทัวร์ ตอนนี้น้องนามากินข้าวเช้าท่านผู้ชม อยู่ฮ้านแคมของ โดย จะมีหยังแด่เนาะ ขายหยังเด้แม่ ข้าวเปียกบ่ โอ้ เอาเฝอให้แด่ อันนี้เด้แม่นหยัง โอ้ มันแส้ว เออ เอาให้แด่เด้อ ชุดหนึ่ง ชุดเท่าใดเด้ ฮะ
แผ่น 10,000
โอ้ แผ่น 10,000 ท่านผู้ชม แบบน่าฮักจังซี่เนาะ ขอเบิ่งแด่เด้อ โอ้ ขายฮอดจักโมงแม่
ตามเบิด
<laughs> ตามเบิดก็พอเพิ่นว่า โอ้ หอมขนาดท่านผู้ชม เลี้ยงหม้อจังซี่ให้มันทั่วท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ โอ้ ใส่บักถั่วงอก ใส่ซี้นหมูเนาะ น้ำลายไหล จะพันกับผักสลัด ผักหอมป่น ผักหวด นี่ ผักหวดเคยกินบ่ท่านผู้ชม แล้วแต่ผู้มักเลยผัก นี่ก็ผักสะเม็กเนาะ อื้อหือ
วันนี้มีคนมาโทรศัพท์
แจ่วเพิ่นก็แซ่บท่านผู้ชม จะเป็นแจ่วหวานเนาะ เข้ากันขนาดกับผักบุ้งกับผักหวด ผักบุ้งอยู่หน้าบ้านเฮา กินระหว่างรอข้าวเปียกเนาะ
แตกบ่ เว้ย ไม่ใช่คุณ
แผ่น10,000ก็คือ20 บาทท่านผู้ชม
คนมาหลักมีรถ
เฟือลงมา โอ้ย แซ่บแห้งท่านผู้ชมเอาเพิ่มเนาะ ขอบใจเด้อแม่เด้อไปเที่ยวต่อก่อน โดย อันนี้ก็แม่นท่าเรือกำปั่นเก่าท่านผู้ชมแต่ข้าวสมัยฝรั่งเนาะ ท่าเรือเก่าเพิ่น นี่อันนี้ เพิ่นเอามาใหม่เด้นี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังเนาะ เด้ เพิ่นเอิ้นหยังเด้เนาะ เพิ่นเฮ็ดใหม่เด้นี่ แต่ว่าเหล็กนี่คือสิแม่น เหล็กนี่แม่นข้าวสมัยแต่กี้พู้นแหละจนเมียงเบิดแล้วเนาะ เขาเจ้าก็จะสานแหเองแบบจั่งซี้ท่านผู้ชมเพื่อไปหว่าน เอาปลาเนาะ ที่ชาวบ้านบ้านเพิ่น หากินตามธรรมชาติแม่นส่วนหลาย นี่เพิ่นเอิ้นว่าสานแหเนาะ ท่านผู้ชม ขี่รถชมบ้านชมเมือง เพิ่นขี่ไปขี่มา มาเจอทางตัน มาเจอขัวแบบจั่งซี้ท่านผู้ชม แต่ว่าก็มีเฮือนพักเนาะ เฮือนพักหลังนี้ เจอทางตัน บ่ฮู้ว่าขัวนี่รถสิข้ามได้บ่ เดี๋ยวน้องนาลองย่างเบิ่งก่อนเนาะ มันจะเป็นน้ำตกท่านผู้ชม แบบจั่งซี้ โอ้ เด้ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ย่างอยู่เด้ แต่ว่ารถน่าจะข้ามบ่ได้เนาะ ต้องเป็นเซียนอีหลีจั่งข้ามได้ นี่ ขัวอู่เพิ่นเขียน โอ้ แสดงว่านักท่องเที่ยวก็เลาะเที่ยวแบบเฮาแหละท่านผู้ชม เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นคือกันเนาะ เด้ เพิ่นข้ามไปแล้วเนาะ แต่ว่าน้องนานี่กำลังสิ นี่เพิ่นสิข้ามมาแล้วเนาะ แต่ว่าน้องนาสิลองข้ามไปว่าเบื้องพู้นเป็นแบบใดท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาสิจอดรถไว้อยู่นี่เนาะ ไม้ผุเบิดละ โอ้ ได้หม่องเพิ่นลัดปลาเด้นี่ หม่องเพิ่นลัดปลา โอ้ อันนี้เพิ่นหาปลา มีคนหาปลาเด้ท่านผู้ชม มุดปลาเนาะ เพิ่นเอิ้นว่ายิงปลาได้แบบนั้น ใส่หน้ากากมุดดำน้ำเด้ ยิงปลาตามหินตามซอกในหินน่ะ โว้ว สูงมาก ไม้กะผุแหละท่านผู้ชม เพิ่นลัดปลา ลักปลาได้แบบนี้ มิดจีดี ปะ กลับคืน บ่มีหยังท่านผู้ชม มีแต่คิดว่าเขาขายอาหารเครื่องดื่มบ่แม่นเด้เป็นเฮือนห้างเนาะ ไปย่างกลับคืนบัดนี้ ดอกไม้ป่าสวยงามมากเลย ว้าวธรรมชาติสวยงามท่านผู้ชมน้องนาบ่เคยเห็นจักเทื่อหม่องนี้ ระหว่างการเดินทางน้องนามาเจอทางตันหรือว่าเจอขัวอูแบบนี้ก็พอดีได้เจอ น้ำตกแบบจังซี่ท่านผู้ชมบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะมุมนี้แฟนสิเว้าแหละ มาแบบหลงป่าก็ว่าได้ท่านผู้ชมน้องนาขี่มาแบบ บ่ได้มีเป้าหมายว่าสิมานี่นะท่านผู้ชม นะอันนี้ก็บรรยากาศลาวใต้ก็คือใต้สุดของประเทศลาวเนาะ นี่เป็นน้ำตกหยังก็บ่ฮู้เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าขัวก็อยากทรุดโทรมแน่เนาะสงสัยบ่มีคนคอยมาแถวนี้ จะเป็นขัวอูแบบนี้เนาะ ไป อ่ะท่านผู้ชมย่างไปชมข้างนั้นกะ บ่มีหยังเนาะ ก็จะเห็นแต่คนเพิ่นหาปลา แล้วก็เป็นขัวห่างๆท่านผู้ชมตรงนั้น ขี่รถไปรถมาเจอทางตันแต่ก็เห็นนักท่องเที่ยวเพิ่นย่างกลับไปกลับมาก็เลยลองย่างตามเพิ่นไปเนาะบ่มีหยังเด้อข้างนะ อ่ะสำหรับเสาร์นี้น้องนากับผ้าเลาะบ้านเมือง ลาวใต้บ้านเฮาเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้น้องนาจะปิดเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อฝากติดตาม EP ต่อไปของน้องนาด้วยเด้อบ๊ายบายสบายดี